ช่วง Yamaha R-Series Race to Be One สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha หนึ่งในกิจกรรมสุด Exclusive จากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ในศึกโมโต GP สนามประเทศไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์คือการเนรมิต Yamaha GP Pavilion รองรับแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก พร้อมกระทบไหล่นักบิดระดับโลก ฟาบิโอ กวาตาราโล และทัพนักบิดจาก Yamaha Thailand Racing Team โดยภายใน Pavilion ยักษ์ติดแอร์แฟนมอเตอร์สปอร์ตได้สัมผัสใกล้ชิดกับสุดยอดรถแข่ง Yamaha YZR M1 ของฟาบิโอ กวาตาราโรและอเล็กซ์ รินส์ที่มาร่วมแสดงใน Monster Energy Yamaha MotoGP Zone นอกจากนี้ยังมีโซนต่างๆ ที่เพิ่มความเร้าใจให้กับชาวมอเตอร์สปอร์ต ทั้ง Yamaha Thailand Racing Zone พบกับรถแข่งตัวแรงของ Yamaha จากทุกสนามแข่งขัน และสุดพิเศษกับคอลเลกชัน Yamaha Special Edition ส่วนไฮไลท์ของงานคือกิจกรรม Meet and Greet ทัพนักบิด Yamaha นำโดยฟาบิโอ กวาตาราโร อดีตแชมป์โลก โมโตจีพี และอเล็กซ์ รินส์นักบิดจากสเปน โดยมีแฟนมอเตอร์สปอร์ตร่วมต้อนรับอย่างคับคั่ง ขณะเดียวกันยังมาพร้อม 4 นักแข่ง Yamaha Thailand Racing Team นำโดยนักแข่งจาก World Superbike อนุภาพซามูล และไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำ รวมถึง 2 นักแข่งเอเชียโรดเรซิ่งนำโดยรัตพงศ์วิไลโรจน์และสแตมอภิวัฒน์วงธนานนท์
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมสนุกกับรายการระดับโลกด้วย แล้วก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจแล้วก็คอยเชียร์ด้วย
สำหรับปีนี้ก็แฟนๆชาวไทยก็มาดู MotoGP กันเยอะเหมือนเดิมครับ ผมได้มาพบปะกับแฟนๆชาวไทย ก็ยังไงก็ขอฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยครับ แล้วก็พี่น้องแฟนชาวยามาฮ่าทุกท่านนะครับ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ผมแล้วก็ทีมงานสำหรับในปีหน้าด้วยครับ